โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับใน map ที่ทุกๆ1วินาทีเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะทุกคนก็ผมจะเปลี่ยนแนวการทำเป็นแนวแบบพวก Battleground อย่างเดียวเป็นแนวพวกอย่างอื่นบ้างแล้วนะครับผม ไม่ใช่ทำแต่แนว Battleground แล้วนะครับผมเพราะว่า คือก็มัน 1,000 ซับแล้วนะก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆนะทุกคนที่ทำให้ผมถึงจุดนี้ได้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผม ก็ ก่อนอื่นเนี่ยก็คือแบบนี้เนี่ยทุกๆ1วิใช่ไหมเราจะมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นก็คือความเร็วที่อยู่ตรงหัวเรานี่แหละครับทุกคน มาเดี๋ยวจะลองเล่นอันนี้ดูนะไม่รู้มันคืออะไร อ๋อมันคือ แผ่นล่องหนไม่ใช่แผ่นล่องหนหรอกแผ่นที่แบบเวลาเราเหยียบมันจะล่องหนนะครับผม ไม่ใช่ดิมันจะหายไปนั่นแหละเราจะต้อง ใช้ความเร็วโอ้โห ความเร็วเราไม่ถึงจริงๆเว้ยทุกคน อ่ะ งั้นเราลองนี้ดู ห้ามกระโดดนะทุกคน อุ้ยโอ้โหมันไม่ไหวจริงว่ะ กลับเลย <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ความเร็วเราเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ก่อนนะครับผม ขอดูก่อนมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมเอ้ยมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ผมรับ เขาเรียกอะไร Daily Reward มา1 win นะครับผมผมจะลองสุ่มดู ได้เป็น common คือที่ผมปิดไว้เนี่ยคือถ้าผมเปิดแล้วมันจะแบบโอ้อะไรวะเนี่ยลกเตรียมหน้าจอมาขอสุ่มก่อนนะทุกคน มาดูที่เราจะได้1 win โอเค ทำไมผมไม่สุ่มอันนี้ก่อนวะเนี่ยผมจะได้มาซื้อนี้ได้ ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ดู 0.5 โอ้โห ไม่เป็นไรน่าจะเพิ่มเยอะแหละมั้งทุกคน เอาง่ายๆ 0.5 ก็เหมือนเพิ่มทีละ2ป่ะ นะ ใช่น่าจะเพิ่มทีละ2นี่เขาให้เราหลบลูกที่กิ้งมาข้างบนนะทุกคน โอเคมา อันนี้น่าจะไหว มันต้องใช้ความเร็วนิดหน่อยอะทุกคน โอเคเราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ มัวแต่รับของไงลืมดูแล้วผมได้อะไรมาว่างี้ แหลมแล้วลืมดูด้วยสัตว์เลี้ยงเหรอไม่ใช่ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะ วิ่งไปก่อนนะครับผม น่าจะไหวน่าจะไหวน่าจะไหว โอเค ผมเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใหม่นะผมจากปกติเป็นผู้หญิงที่แบบดูจะติดเลท ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะครับผม โอเคต้องใช้ความเร็วจริงๆขอให้ถึงไม่ถึงแน่นอน <laughs> แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคน500 walk speed โอเค ตอนนี้มีความเร็วถึง500แล้ว โอเคเราจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็ต้องรีบวิ่ง จะไหววะ น่าจะไหวครับทุกคน พร้อมนะ ไปเลย เคไหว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  เคได้มา1วินสวยเลยใครจะไปขยับไม่ได้วะ โหความเร็วเราอ๋อมันเป็นการ rebirth นะทุกคน อะไรอะมีแข่งด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องแค่จะเดินไปสุ่ม จะเดินไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนี่คือแบบมันยากมาก สุ่มเลย ขออะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่คอมเอ้ย สวย 5.1% โอเคก็ยังดีอะ 1.3 อ๋อ ไม่ได้ดีมาก แต่ว่า โอเค ได้อยู่แหละ ครับผม ทีนี้บวกทีละ3เลยวะเนี่ย โอเค นี่ไม่ไหวอะทุกคน เดี๋ยวเรารอความเร็วของเราเนี่ยให้มันมากกว่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะอาจจะลองอันนี้นะ อาจจะลองอันนี้ ว่ามันคืออะไรนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นออมบี้ที่แบบ เหมือนแผ่นตรงนี้มันจะยาวขึ้น แล้วเราจะต้องใช้ความเร็วนะผมมานั้นเนาะ เกมมา เดี๋ยวตัดภาพไปดีกว่าตอนที่ผมวันนี้ อุ้ย ที่ผมมีความเร็วสูงสุดนะทุกคน อ๋อ ที่ผมรับมามันเป็นความเร็วเหรอ อ๋อ โอเค โอเค คือในเซิร์ฟเนี่ยมีคน AFK ด้วยครับทุกคน แล้วดูความเร็วแต่ละคน คือแบบเขาไม่แบบนี้เลยทุกคน เขาไม่แบบไป เล่นอย่างไปเล่นตรงนู้นตรงนี้เลยเหรอทุกคน คือเขาจะ AFK อยู่อย่างเงี้ย มันไม่มันนะเพื่อนเอาหาย น่าจะ ไปอีกโลกหนึ่งละมั้งทุกคน ความเร็วสักวันนี้ลองดูกัน เอ้ย มันต้องกระโดดด้วยนี่หว่า โอเค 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 มานี่ มานี่ แล้วก็กระโดด กระโดด คือเราความเร็วอะมันต้องพอดีเว้ย ถ้าเราเร็วเกินไปมันจะ เร็วแบบเร็วมากๆเลยทุกคน จะเราล่วงได้ โอเค ยังไหว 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 โอเค โอเค โอ๊ย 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 เนี่ยบอกแล้วมันเร็วเกิน โอเค เดี๋ยวลองใหม่ครับทุกคน มัน โอ๊ย ต้องห้ามรีบ โอเค โอเค ชึบ ชึบ ไม่จะไหว มันก็ไหวแหละ แต่ว่ามันเร็วไปหน่อย โอเค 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 ยังไหว ยังไหว เขาผู้หญิง โอ้ ผู้หญิงล่วงไปละ โอเค ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ไหวปะวะเนี่ย โอเค อันนี้เริ่มแบบสบายแล้ว ไม่ต้อง อะไรขนาดนั้น อีกนิดเดียวเอง โอ้โห นิดเดียวก็บ้าแล้ว อีกโคตรไกล โอเค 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 ค่อยๆ อันนี้เราเก็บความเร็วไว้ก่อนครับทุกคน ไป สวย สวยมาก สวย สวยมาก โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเริ่มท้อแล้ว ผมมาวิ่ง ฝ่าตรงนี้ไปยังจะดีกว่าทุกคน ขอรับนี้ก่อน อันนี้ได้ไวมากเลย ได้มาอีก250 โอเค ชืบ น่าจะไหวครับทุกคน ไป ไปเลย ไหวเพราะว่า โอเค ไม่ไหววิ่งกลับเลย โอเคมาทุกคน ได้ละ เอ้ย <laughs> ล่วงอ่ะ ไม่เป็นไร ชึบ เราจะ วิ่งแบบนี้ ความเร็วเรามากครับ คนตอนนี้เราจะถึงพันแล้ว ความเร็วเรา โคตรเร็วตอนนี้ โห โอเค บอลมันดูช้ามากเลย <laughs> หรือว่าเราเร็วเกิน เขาเร็วถึงสุดที่ 1,000 แล้วได้แบชมาด้วย โอเค โอ๊ย ร่วงอีกแล้ว <laughs> เชียร์มานั้นผมเปลี่ยนบ้างแล้วกัน รู้สึกว่านะมันน่าเบื่อไปนะ ผมลองวิ่งอย่างนี้ดู ไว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  คุณผู้หญิงไหวเปล่า โอเค เธอน่าจะไม่ไหวแต่ผมไหว สวยได้มา1วิน โอ้โห ไม่คุ้มค่าเลยว่ะ มันมีอะไรที่แบบได้วินเยอะๆไหม ผมเก็บสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่เก็บสัตว์เลี้ยงดิ เก็บ เขาเรียกว่าอะไร ไอเนี้ยให้มันได้4วินแล้วผมค่อยสุ่มดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมขอลองดูกัน ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า โอเค เราจะสุ่มได้แล้วอีก1นาทีนะผม มันสามารถเรื่องสปีดได้ด้วยเหรอ <laughs> ดีนะเนี่ย ขอดูกัน อันนี้เป็นหางต้องใช้วินในการนี้ เจมี rebirth ด้วย สามารถบวก win ได้ ต้องใช้10 win ผมว่านะ อาจจะ rebirth ก่อน หรือไม่ก็อาจจะไปด่านใหม่หรือโลกใหม่ก่อนนะทุกคน โอเคมา เดี๋ยวรอให้ความเร็วเรามันมากกว่านี้ก่อนนะผม อีกอย่างเรา จะรับนี้ได้หรือยังเลยอะ โอเค มาครับทุกคน เดี๋ยวเราจะรอสุ่มสปินดูนะ ที่ผมวางไว้เลยอะ ไม่ ถ้วยก็อาจจะเป็น ไม่ถ้วยก็อันเนี้ย 100 ก็อาจจะเป็น อันนี้นะครับผม สัตว์เลี้ยง ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงมากกว่านะ มันดู OP มากอะทุกคน เพราะชื่อมันก็บอกแล้วแหละว่า OP เพชร ดูแบบน่าจะแบบ สุดน่าดูเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ได้หรือยังวะ อีก10วิ โอเค เคลียร์มาทุกคน ตอนนี้ผมได้แล้ว คือความจริงไอสัตว์ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในตรงนี้ครับทุกคน น่าจะอยู่ในตรงนี้ ตรง 999 เนี่ย นะครับผม แต่ผมจะสุ่มแบบธรรมดาเลยนะ มา ขอภาวนาให้ได้ สัตว์เลี้ยง อุ้ย ได้ 10,000 โอ้โห แล้วมันสปอยผมโดยการบอกอันนี้ด้วยนะ โอ้โห เร็วเกิน เร็วเกิน ผมไม่อยากเสียความเร็ว 10,000 นี้ไปเลยอะ แล้วอีกอย่างนะด้วยแบบ คือถ้าเราแบบไปเก็บวินตรงนู้นได้ใช่ไหม คือ ความเร็วเราก็จะหายไปอะ เอาก็เอา เดี๋ยวผมจะลองวิ่ง โอ้โห โอ้โห หายเลย ตอนแรกกะว่าจะแค่ไปยืนดูว่ามันได้เท่าไหร่ หายเลย หายหมดเลย ผมแต่ท้อ ทำไมผมไม่ซื้อไอ้พวกนี้วะ มันมีโอกาสที่แบบเรา นี่ใช่ปะ อันนี้คือซื้อเหรอ เอาซื้อเหรอ โอเค มันจะได้บวก อัตราความเร็วในการวิ่งปะ 1% walk speed โอเค เดี๋ยวผมจะเอาอันที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับผม ซึ่งผมคาดเดานะ อันที่ง่ายที่สุดเนี่ย เป็นอันนี้เว้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ง่ายเหมือนกัน เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันเป็นแค่เดินตรงอะทุกคนไม่จำเป็นจะต้องใช้ความเร็วมากขนาดนั้นเนาะ เอาจริงคนที่แบบวิ่งช้าๆเนี่ยก็วิ่งได้นะทุกคน โอเค ผมว่าอันเนี้ยน่าจะทันอยู่มั้ง ชื่อโอเค โอเค ต่อไปเราวิ่งขึ้นไปเลยนะทุกคน โอเค น่าจะทันอะแค่นี้ โอเค เริ่มวิ่งเร็วละ ชื่อ จะทันปะวะ โอเค กะว่าจะเก็บ win ให้ได้4 win ก่อน แล้วเราจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงกันนะครับผม โอเค ทีนี้นี่แบบยากเลยอะ เพราะว่า win ในแบบเนี้ยเก็บง่ายนะ ถามว่าเก็บง่ายนะ แต่ว่า มันจะ reset ทุกอย่างของเราเลย มันกับ rebirth นะ <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นการรี เอ้ย ไม่น่าทันวะ น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่ารีเนี่ยทุกคน ความเร็ว ขอให้ทันเถอะ ต่อไปอะ ชื่อ โอเค น่าจะทัน สวย ก็อยู่ตรงนี้ก่อน เขาจริงผมขึ้นไปได้แล้วนะ แต่ว่าผมจะ ดูก่อนนะครับผมว่า นี่ได้ยัง โอเค ได้ละ เราขึ้นไปเลย กด touch โอเค กลับมาช้าเหมือนเดิมเลยทุกคน แต่ว่าเหมือนความเร็วเราจะเพิ่มเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผมมีเป็นอันนี้นะผม เป็น เทล เป็นหาง โอเค นี่ก็จะให้จอยเลสอย่างเดียวเลย มันคือเลสหรือแรดนะ โอเค ผมจะมาสุ่มอันนี้นะครับผม ผมคิดว่านะครับจริงอ่ะ ผมจะสุ่มอันนี้ก็ได้นะ นูบเอก แล้วให้มันได้แรม แต่ว่าผมว่า รอสุ่มนี้ดีกว่า บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงแบบนี้คือแบบโคตรกาก ไม่มีสัตว์เลี้ยงกากขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน เกียร์ต่อไปเป็นดวงจันทร์นะเนี่ย ดวงจันทร์คือเปลี่ยนสภาพอากาศใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผม ทีนี้นี่เหนื่อยเลย แต่ผมจะใกล้รับอันนี้ได้แล้วนะครับผมใกล้รับ free gift ได้แล้ว เป้าหมายของเราก็คือไปโล่งต่อไปให้ได้ ดีไหม หรืออาจจะ rebirth สักหนึ่งรอบ ใช่ เป้าหมายของเราอาจจะ rebirth สักหนึ่งรอบ โอเค เราต้องลองดูครับทุกคน ซื้อสัตว์เลี้ยงนี้ได้ผมจะพอเลยนะ โอเค แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดความเร็วของเราตอนนี้แล้วกัน ตอนขึ้นนี่แหละ โอเค ผมรู้สึกเป็นคนใจร้อนนะ ผมอยากไปได้เร็วๆนะคุณผู้หญิงคุณไปได้เลยไม่ใช่หรอวะ เอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> โลภไปหน่อย โลภไปหน่อย โอเค โอเค น่าจะได้นะ ชึบ โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน โอเคผมว่าอันเนี้ยง่ายสุดแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอนุน่ะจะต้องมีความพยายามนิดหน่อยนะ ก็ไม่นิดหน่อยหรอกความพยายามมันต้องสูงพอสมควร <laughs> นะครับผม อันนี้มันอุ้ยโหคุณผู้หญิงเขาเดินอวดเราแบบ โคตรเทพ โอเคเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับผม ทันปะวะโอเคยังได้อยู่ จะได้แบบว่าต่อไปผมว่าไม่ได้ กลับ โอเค เกือบ ไม่รู้ว่าการวิ่งกระโดดมันจะช่วยหรือเปล่านะผมจะวิ่งกระโดดดิชิต คือผมตกก่อนดีกว่าที่จะโดนไอ้นี่ฆ่าตายอ่ะ มันไม่ได้อุ้ยมันไม่ได้จริงทุกคน เรามาไปชั้นหน้ากันดีกว่าว่าใครจะ ผ่านก่อน โอเค โอเค ยังได้อยู่โอ้โหคุณพี่ชายเขานายโอ้โห ล่วงด้วย <laughs> What the วิ่งมาแล้วก็ล่วงเหมือนผมตอนนั้นเลย โอเค เราจะ ขึ้นไปวันนี้โอเคน่าจะได้แล้วแหละผมว่าความเร็ว500ก็น่าจะผ่านแล้วมั้ง ดูดิดูตรงนั้นดิมันมีอะไรบ้างวะนั่นน่ะ เอาจริงก็มาของเราแค่รีเบิร์นได้ก็ภูมิใจแล้วนะ ชึบ โอเคได้มา1วิน โห ผมคิดว่าที่ต่อไปอาจจะได้วินเยอะกว่านี้แล้วก็อาจจะยากกว่านี้ด้วยนะทุกคน โอ้มันไงล่ะคุณผู้หญิงวิ่งช้าเหมือนกันเลยแต่ผมช้ากว่า โอ้โห ความจริงเรามีความเร็ว500เนี่ยเรามาวิ่งตรงนี้ตรงนู้นก็น่าจะได้นะ มันจะไม่ตายด้วยนะทุกคน แสดงว่าที่ต่อไปน่าจะบวกวินเยอะมากยิ่งขึ้นนะค่าวินอะไรนะ อะไรเอ่ยแรง Legendary คือ10 ล้าน walk speed โอเค เดี๋ยวเรารอให้เราเร็วกว่านี้ก่อนดีกว่าครับทุกคน คลิปนี้น่าจะยาวแต่ว่าไม่เป็นไรผมเพื่อทุกคนผมทำได้แล้ว โอเค ความเร็ว200แล้วค่อยไปอัปเกรดความเร็วดีกว่าทุกคน มันอัปเกรดได้ตลอดใช่ไหมล่ะ โอเคยังทันอยู่ยังทันอยู่ ชึบทันปะวะ ทัน มาครับทุกคนตอนนี้ผมสามารถอันนี้ได้แล้วครับทุกคนซื้อสัตว์เลี้ยงสวัสดีเพื่อนนายอย่ามาอวดเลย โอ้โหแล้ววิ่งกันเป็นว่าเล่นเลย ปึ๊บ มันจะต้อง ซื้อสัตว์เลี้ยงให้ได้โอเคเกือบซื้อผิดอันละเฮ้ยได้โอ้โหมันก็ต่ำสุดอยู่ดีปะ อ่ะไม่เป็นไร ขอแค่บวกเยอะก็พอโอ้โหไม่ต่างอะไรกันเลยนี่หว่า3ตัวนี้ใส่ได้กี่ตัว4ตัวโอเค โอเค ผมจะได้นี้อันต่อไปละ free gift แล้วก็ spin ก็จะใกล้ได้ละ ผมได้สุ่ม2อย่างเนี้ย อันสุดท้ายอะ รอบสุดท้ายอะ เดี๋ยวเราจะเก็บ win รัวๆเลย ความจริงผมอัดนานกว่านี้นะ ที่ทุกคนเห็นอาจจะแบบแค่แบบ15 นาทีสูงสุดอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ปามาจะ20 นาทีละ โอเค ไม่เป็นไรครับทุกคน คนอื่นเขายังทำนานกว่านี้เลย ทำไมเราจะทำนานไม่ได้ใช่ไหม เวลาไล่เลี่ยกันเลยระหว่าง free gift กับ spin เนี่ย โอเค มา นี่ได้ละ แคลมได้มาเป็น1 win ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ speed ไม่เป็นไร ไม่หวังละ ขอหวังสัตว์เลี้ยงก็พอ ได้1 win โอ้โห แต่ก็ยังดีอะ เราจะได้แบบบรรลุเป้าหมายในการ rebirth ของเรามากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันบวกทีละ5เลยนะ ทำไปเล่นใช้ได้อยู่ โอเค ผมจะไม่ซื้ออะไรมั่วซั่วแล้วครับทุกคน ผมว่า ผมจะมุ่งเป้าหมายไว้ที่การ rebirth อย่างเดียวแล้วนะครับผม ผมจะเล่นอันนี้อันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่นไอ้อันที่มันเป็นทางตรงยาวๆที่ผมให้ทุกคนดูเมื่อตอนนั้นนะผม ไอ้อันนู้นเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นอันสุดท้าย บวกเร็วมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ผมชอบ เราจะได้แบบเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ โอเค ก็ถ้าใครมาเล่นแล้วก็อย่าลืมกดปิดนี้นะ มันรกหูรกตามาก เนี่ยพวกนี้แบบ UI อะไรมันรกหูรกตามากนะทุกคน ปึ๊บ เกือบไม่ทัน ไหว 1 win นี่ก็จะให้จอยอย่างเดียวเลย โอเค สวย โอ้โห กลับมาช้าเหมือนเดิมเลย AFK ครับทุกคน อันเนี้ย 500 ก็น่าจะไหวหรือเปล่า ที่ผมบอกไว้ 500 น่าจะไหว โอเค เราจะสะสมความเร็วให้ได้มากกว่านี้ก่อน ตอนนี้เราวิ่งโคตรช้าเลยเหมือนกับพ่อหนุ่มคนนี้ เขาเพิ่งเข้ามาเนี่ยนะ สัตว์เลี้ยงของเรามีเลเวลด้วยนะทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเลเวลเนี่ยมันเกี่ยวกับที่แบบถ้ายิ่งสัตว์เลี้ยงเราเลเวลสูงเนี่ย มันจะเพิ่มค่า speed ให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขอปิดหน้านี้ก่อน เอาจริงนะ ผมว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ ความเร็ว 500 อ่ะ เพราะผมลืมไปว่าถ้าเราวิ่งใช่ไหม มันก็จะยิ่งอันนี้มากยิ่งขึ้น แต่ไม่เป็นไร ผมไม่สน สวัสดีคุณผู้หญิง เอา อะไรของเขาวะ เอื้อ อุ้ย ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ เพื่อ ตาย เอาอะไรของเขาวะ แล้วเขาก็ตายเหมือนกับเราอะ เขามีความเร็วตั้ง200,000 ความจริงเขาวิ่งไปได้เลยนะ อะไรของผู้หญิงมันยืนมองหน้าเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายวะเป็นผู้หญิงแหละ โอเค หรือว่าผมจะเล่นนี้ต่อดีวะ ความจริงอันนี้ต่อมันก็ง่ายนะ ช่างมันนะผมเล่นนี้ต่อดีกว่า ผมไม่เล่นละแอนนั่นนะมันยากเกิน ก็นึกว่ามันจะง่ายกว่านี้สักหน่อย อู้ เฉียวไปแบบปลายเล็บมี โอเค ไหวอยู่แหละ <laughs> เอ้ยวิ่งไป เอ้ยความจริงอันนึงได้ปะวะ ไม่น่าได้ ไหว ไหว ไหวแหละ ไหว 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 โอเค ปึ๊บ ไปเลย 1 win อีกแค่6 win เท่านั้นเราถึงจะ สามารถ rebirth ได้ โอ้ยท้อเลยนะหน้าตาคนท้อวันนี้มี แต่เขาต้องมายืนมองหน้าเราอย่างนั้นด้วย คนในเซิร์ฟนี้ส่วนใหญ่เขาจะ AFK กันนะ เพราะฉะนั้นเราจะทำตามเหมือนคนนี้คือเขาแบบ อันนี้ไปทั่วเลยทุกคนเขาอวดไปทั่วเลยอะ ดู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 คือแบบเอาง่ายๆคือคนแบบเนี้ยมันเป็นคนพวกขี้อวดนะนี่ผมไม่ได้หมายถึงแบบทุกคนนะทุกคนหมายถึงบางคนเนาะ ก็คือถ้าแบบสมมุติว่าเราวิ่งช้าแล้วแบบคนหนึ่งมาวิ่งเร็วตัดหน้าเราอย่างเงี้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบผมไม่ชอบมาก ก็มีเพราะฉะนั้นคุณรีบไปได้แล้วผมรู้ว่าคุณไปลง2ได้แล้วหรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละเขามีวินตั้ง300หรือเปล่าเมื่อกี้ที่เห็น ใครวะเนี่ยโอ้800เลยเหรอโอ้โห เขามีวินเยอะมาก และอย่างคือเขาไม่ยอม rebirth ไม่ใช่ rebirth พูดที เขาไม่ยอมเขาเรียกว่าอะไร ที่จะเนี่ยทุกคน เล่นเพื่อที่จะได้ win ด้วยนะหรือ win เขาเยอะแล้วหรือเขาแบบอาจจะไปถึงด่านนู้น ด่านนู้นด่านนู้นนู้นได้แล้วก็ได้นะเพราะว่า เขาแบบมาอวดคนที่แบบด่านแรกอยู่แล้ว โอเค มาน่าจะไหวอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ใครมันวิ่งมาแล้วมันตาย <laughs> เมื่อกี้มาเห็นกับผมปะใครมันวิ่งมาแล้วมันก็ตายเลยวะ โอเค ชึบ ผ่านมา25นาทีแล้วเนี่ย ทัน มั้ง ชึบเกือบไม่รอดผมรออีกลูกหนึ่งมาดีกว่าวะเพราะว่าน่าจะไม่ทัน หรืออาจจะทันแหละแต่ผมแค่ไม่กล้าไปตอนนี้ ผมอยากเอาให้มันผ่านไปในครั้งเดียวซะมากกว่า เรียบร้อยผ่าน เย่ <laughs> อะไรเนี่ยเกมอวอร์ด5วิน โอ้โห น่าภูมิใจมาก5วิน เดี๋ยวคุณผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้สักวินเลยเหรออ๋อ ตกใจเห็นเขามีความเร็วสูงเอ้ยเขารับไม่ใช่ดิเขารับอันนี้นี่หว่า เขารับ ไอ้กิฟนี่หว่าเอางี้ดีกว่าถ้าความเร็วผม300ทุกๆ300ผมจะวิ่งขึ้นไปบนนี้เนาะโอเคเพราะว่ามันจะได้ ผ่านนะครับผมเพราะว่าความเร็วเรามันแบบไม่ได้หยุดชะงักเวลาเราเล่นใช่ไหมคือมันก็จะ ขึ้นไปใช่ไหมทุกคนมันก็จะอันนี้เพิ่มขึ้นด้วยเวลาเราขึ้นไปตรงนี้ อันเนี้ยผมว่าเป็นที่ฟาร์มวินชั้นดีเลยแหละเพราะว่า มันดีมากอะทุกคนเอาง่ายๆ เพราะว่า คือ เป้าหมายของเราแค่หลบไอ้เรื่องบอลกลมๆสีแดงแค่เนี้ย แต่คือเราจะต้องมีความเร็วที่แบบค่อนข้างที่จะเร็วนะทุกคน อันเนี้ยคือเราแค่ โอ้โหมัวแต่พูดคือเราแค่ ต้องสะสมความเร็วแค่นั้นเองนะทุกคนไม่ได้ยากเลยนะ อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนไอ้ ทางตรงยาวที่มัน พื้นมันล่องหนแล้วนะ ง่ายๆพูดง่ายๆ ไหวปะไหวแหละแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่าไม่อยากเสี่ยง มี5 win แล้วให้ผมได้อีก5 win เนี่ย จะครึ่งชั่วโมงแล้วอ่านมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เอาจริงนะผมจะตัดไปตอนที่ผมมี10 win แล้ว rebirth ได้มันก็ทำได้นะแต่ว่าผมว่านะ เราเล่นแบบนี้ทุกคนดูน่าจะดีกว่า <laughs> จะได้เห็นความพยายามของเรานะทุกคนคือเราเป็นยูทูบเบอร์ยังไม่ถึงว่ายูทูบเบอร์เลยขนาดนั้นหรอกแค่มีถึง1,000 sub นี่แหละทุกคนเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าสายฟรีแล้วกันอะนะครับผมความจริงเราซื้อสัตว์เลี้ยงได้หรือซื้อ หางสีตรงนี้ได้สีฟ้านะผมเอาต่อไป เพื่อที่จะเพิ่ม speed ความเร็วอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่าผมว่า ผมอยาก rebirth แล้วจบคลิปมากกว่านะ จริงไม่อยากเล่นให้มันยืดเยื้ออะไรขนาดนั้นมากสักเท่าไหร่นะครับผม ไปเคลียร์มาทุกคนเอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ผมเล่นจนตายผมเล่นเพลินไปหน่อยโทษที โอเคน่าจะผ่านนะครับผมความเร็ว500เอาจริงก็ผ่านแล้วแหละมันก็เลยง่ายหน่อย ถ้าแบบคนมันเพิ่มความเร็วได้เร็วนะ ได้แบบได้เยอะด้วยนะครับผม โอเค มันคนผู้หญิงคนที่เขาอวดเนี่ยเขาออกไปแล้วนะครับผม คนในเซิร์ฟก็ไม่ค่อยอวดอะไรมากแล้วนะครับผม เอาจริงนะ walk speed สูงสุดของคนในเซิร์ฟยังมีแค่ คนเนี้ย800อยู่เลยโอเคมี 1,000 เข้ามาแล้วเคฟเรียบร้อยอีก3 win เท่านั้นเราจะสามารถ rebirth ได้แล้วโอ้ท้อเลยไม่ใช่ท้อสิเขาเรียกว่าอะไรต้องภูมิใจเราต้องภูมิใจนะทุกคนแล้วดูเขาอวด โอ้เป็น ลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นแบบฝาแฝดกับคนเมื่อตะกี้หรือเปล่าวะ ดูเหมือนเขาจะอวดนะ ไม่น่าอวดนะเขามีแค่ 1,000 เองมั้งเฮ้ยทุกคนโอ้โหอยู่ฟ้าประทานพรให้ผมได้ win มา10ไม่ใช่ฟ้าประทานพรของผมรับกิฟมาเองขอโทษโอเค มาเดี๋ยวเราสุ่มอีกสักหนึ่งรอบได้มา1 win ตอนนี้ผมมี18 win แล้วทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่มสัตว์เลี้ยงไปเลย2รอบ สุ่มเกินนะ โอ้ได้ตัวเดิม rebirth ได้แล้วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ได้ rare ว่ะไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย อีคลิกเบสได้ไหมอันนี้คือก่อน คลิกเบส โอ้โหบอกทีละ10เลยโอเคมาผม rebirth แล้วทุกคนมาพร้อมนะ3 2 ไม่ต้องนับหรอก rebirth เลย <laughs> เรียบร้อยโอ้ย ทำไมมันตอนแรกมันบวกทีละ10ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อสัตว์เลี้ยงเราไม่หายเหรอไม่หายแต่ตอนแรกมันบวกทีละ10นี่บวกทีละ8แล้ววะ ช่างมาด้วยกันเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ทุกคนก็ชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณนะทุกคนที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้นะขอบคุณที่ติดตามผมถึง 1,000 ซับเนาะ โอเคเอาเป็นว่าผมจะพยายามทำคลิปให้มันดูสนุกกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้แล้วกันผมไปละเจอกันครับทุกคน บ๊ายบายครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะโอเคเจอกันครับบ๊ายบายเดี๋ยวอนาคตผมจะสร้างกลุ่มเป็นกลุ่มของตัวเองเนาะ ใน Roblox นี่แหละเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยว เรื่องเนี้ยเดี๋ยวค่อยคิดอีกที ว่าจะเอาเป็นแบบกลุ่มแบบไหนเนาะทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ